ช่างครับช่างเปลี่ยนจานเบรกทำไมครับ
จานเก่าของคุณลูกค้าเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างจะบางแล้ว คือมีการสึกหรอของตัวจานเก่าอ่ะค่อนข้างเยอะ
ร่องของเบรกตรงนี้มีไว้ทำอะไรครับช่าง
ร่องของจานเบรกนะครับ มีหน้าที่เอาไว้สำหรับในการขัดหน้าตัวผ้าเบรกครับ ไม่ให้มันมีการลื่น เบรกหรือว่าระยะเบรกเนี่ยได้สั้นลงครับ ที่มีประโยชน์เลยก็คือเอาไว้เช็คนะครับว่าตัวจานเนี่ยมันหมดแล้วหรือยัง
แล้วเราจะสังเกตได้อย่างไรครับ เมื่อถึงเวลาเปลี่ยน
เบื้องต้นคุณลูกค้าจะดูเองนะครับ ก็เบรกเนี่ยมันจะขึ้นขอบตรงนี้ครับ มันจะขึ้นเป็นขอบแบบแหลมๆขึ้นมาครับ อันนั้นถือว่าควรจะเปลี่ยนแล้ว หรือว่าควรเอามาให้ช่างเนี่ยตรวจสอบดู ครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเดี๋ยวประกอบแล้วก็เก็บรายละเอียดดูความเรียบร้อยของงานเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าครับครับ